นักบุญลูกาผู้บันทึกหนังสือกิจการอัครสาวก ได้กล่าวถึงการประกาศพระวรสารของนักบุญเปาโล มีทั้งรสเด็ดเผ็ดมัน มีการพยายามสังหารท่านด้วยก้อนหิน เฆี่ยนท่านด้วยแส้สองชุด ชุดละสามสิบเก้าที เพื่อหยุดท่านมิให้เทศเรื่องพระเยซูเจ้า แต่ท่านหยุดไม่ได้ ที่ไหนที่คนไม่ต้อนรับ ท่านก็ไปเทศสอนที่อื่น และเมื่อมีคนกลับใจ ท่านก็ตั้งหัวหน้าคริสตชนหนึ่งคน เพื่อรักษาความเชื่อของสัตบุรุษและประสานงานกับท่าน ถ้านักบุญเปาโลใจเสาะและยอมแพ้การเบียดเบียน พระศาสนจักรในสมัยนั้นคงขยายและเติบโตไม่ได้ วันนี้เราเห็นชุมชนที่ท่านไปเทศสอนยกยอท่านและนักบุญบานาบัส ให้เป็นพระซุสและพระเฮอร์เมสคือพระดังของกรีก สมณะจูงวัวหลายตัวมาเพื่อฆ่าบูชาแด่ท่านทั้งสอง ทั้งนี้เพราะเห็นว่าท่านรักษาคนง่อยมาแต่กำเนิดให้หาย เขายืนขึ้นและกระโดดไปมาได้ แต่ท่านได้พูดความจริงให้เขาฟังว่า ท่านทั้งสองเป็นมนุษย์ธรรมดา แต่มาประกาศข่าวดีเรื่องพระเยซูเจ้าเพื่อให้คนฟังและทิ้งสิ่งไร้สาระ และหันมาหาพระเยซูเจ้าผู้ทรงชีวิต และท่านรักษาคนง่อยด้วยฤทธิเดชของพระเยซูเจ้า สองพันปีผ่านไป เราก็ยังได้ยินเป็นครั้งคราวว่ามีหมอวิเศษหมอเทวดามาโปรดเป็นช่วงๆ ชาวบ้านชาวเมืองก็แห่กันไปเพื่อขออัศจรรย์ แต่ผู้วิเศษเหล่านี้อยู่ได้ไม่นาน เพราะชาวบ้านเห็นกึ่นว่ามาเพื่อหลอกลวงเท่านั้นเอง พวกเราคริสตชนมีผู้วิเศษแต่เพียงพระองค์เดียว คือพระเจ้า พระองค์ส่งพระเยซูเจ้ามาเพื่อประกาศว่า คนที่รักพระองค์ก็รักพระบิดาผู้ทรงส่งพระองค์มา และพระองค์จะมาประทับอยู่กับเขา นี่ไงข่าวดีวิเศษเลิศล้ำ เมื่อเรามีพระเจ้าแล้ว เราไปไหนก็ไปกับพระเจ้า ทำอะไรก็ทำพร้อมกับพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องให้ห่างไกลจากไวรัสโคโรนาเถิด